สวัสดีค่ะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนเรื่องสมการนะคะ สมการเคยเรียนมาบ้างไหมลูก อ่าไหนลองถ้าคุณครูพูดถึงสมการนักเรียนจะนึกถึงอะไรได้บ้าง
เครื่องหมายเท่ากับ
เครื่องหมายเท่ากับ
ค่าของตัวแปร
ค่าของตัวแปร
ประโยค
อะไรได้อีก ประโยคสัญลักษณ์ จริงๆนักเรียนเรื่องสมการนะตั้งแต่ป หนึ่ง นะคะแต่แต่ป หนึ่ง เขาจะไม่มีคำว่าสมการเขาจะมีแค่อาจจะบอกว่าเครื่องหมายหนึ่งแล้วก็มีเครื่องหมายอะไรนะที่นักเรียนบอกครูเมื่อกี้นี้ อ่าเท่ากับหนึ่งเท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ไหมหนึ่งมันสมควรที่จะเท่ากับอะไรป หนึ่ง นักเรียนก็จะมีอะไรรูปภาพใช่ไหมคะดอกไม้หรือตัวการ์ตูนใช่ไหมคะพอนึกถึงตัวแปรนึกถึงอะไรอีกนะนึกถึงสมการแล้วนึกถึงอะไรอีกคะลูก ประโยคสัญลักษณ์และอะไรอีกคำหนึ่งนะ อ่าค่าของตัวแปรใช่ไหมคะหน้าตามันเป็นยังไงสมการเขาถึงเรียกว่าประโยคสมการสมการคือประโยคที่เชื่อมสมการคือประโยค สัญลักษณ์ที่เชื่อมด้วยเครื่องหมาย เท่ากับอ่ะทีนี้เมื่อกี้นักเรียนบอกคุณครูว่า มีตัวแปรใช่ไหมคะอ่ะ ประโยคที่เกิดจากสมการอาจจะมีค่าของตัวแปรหรือไม่ก็ได้อ่ะยกตัวอย่างนะคะอะไรนะคะ เท่ากับยี่สิบห้าอ่ะอันนี้เป็นสมการไหมคะ นักเรียนรู้ได้ยังไงว่าข้อนี้เป็นสมการ อ่าเพราะเมื่อกี้เราบอกว่าสมการคือประโยคที่เราเชื่อมด้วยเครื่องหมาย เท่ากับโอเคอ่ะถูกต้องอ่ะไหนลองอีกสักสองประโยคสิคะ ทีนี้คุณครูถามว่าสองประโยคนี้มีความแตกต่างกันตรงไหน
ประโยคที่สองต้องหาค่าของตัวแปร
อ่าประโยคที่สองเราเพิ่มอะไรมาคะลูก x ค่า x x ตัวนี้เราก็เรียกว่าอะไรนะ ค่าของตัวแปรและไอ้ตัวเลขธรรมดานี้เราเรียกอะไร
จำนวน
จำนวนหรือค่าคงที่อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนสมการกันนะคะ ยื่นวงกลมใหญ่ ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม อ้าวกลมสีม่วงค่ะลูก อ้าวกลมสีม่วงกลมสีม่วง จำนวนที่สองหารลงตัว อ้าวคุณครูเฉลยอ้าวในที่นี้มีตัวเลขหนึ่งถึงเก้านะคะลูกอ้าวมี สอง ล่องเรือไปในทาราเห็นหอยปูปลาแล้วก็เรือล่ม เห็นคนสี่คนจับเข่าคุยกัน อ่ะโอเคเราได้กลุ่มยังคะลูก เดี๋ยวให้แต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มด้วยนะอ่ะแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมาเอาอุปกรณ์ที่คุณครูเลยค่ะ อ่ะอุปกรณ์ที่นักเรียนได้ไปมีกี่ส่วนคะกี่อย่างเอ่ย กี่อย่างคะลูก สามอย่างนะคะอ่ะทีนี้ อ่ะกิจกรรมแรกกิจกรรมอะไรดูดูหัวซิ อ่าทบทวนชวนคิดเราจะมาทบทวนในเรื่องของสมการกันแล้วเราก็มีการคิดนิดหน่อยนะว่าในแต่ละ ประโยคแต่ละสดมเราจะใส่อะไรลงไปอ่ะทีนี้ซองขาวที่คุณครูแจกให้ไปเห็นไหมคะลูกอ่ะเปิดเลยค่ะซองขาวใส่แถบประโยคอ่ะนักเรียนหยิบมานะคะจะมีแถบประโยคทั้งหมดสิบข้อนะคะให้นักเรียนนำแถบประโยคที่คุณครูให้ไปนะคะแปะลงไปในแผ่นชาร์ตนะคะไล่ข้อด้วยนะลูกและให้นักเรียนติ๊กว่าประโยคแต่ละประโยคเป็นสมการหรือเปล่าค่าความเป็นจริงของแต่ละประโยคเป็นจริงหรือเป็นเท็จหรือขึ้นอยู่กับค่าของตัวแปร กลุ่มไหนทำเสร็จก่อนให้ยกมือเย่แล้วเราก็จะมีคะแนนพิเศษโอเคเอาลงมือทำเลยค่ะลูก อ่ะช่วยกันนะคะช่วยกัน แบ่งหน้าที่กันเลยลูก ถ้ากลุ่มไหนทำแถบประโยคหายคะแนนก็หายไปเลยนะคะ ข้อหนึ่งจะมีอยู่สองคะแนนนะคะลูก ผ่านไป สองนาทีครึ่งค่ะสองนาทีครึ่ง กลุ่มที่เสร็จอันดับแรกเราตกลงว่าเราจะได้กี่คะแนน เก้าคะแนนเอาไปชิมล้างไว้ก่อนเลยเก้าอ่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยกัน อ้าวไปดูแถบประโยคแรกทบทวนชวนคิดข้อหนึ่งเราจะให้สองคะแนนใช่ไหมคะลูกเขียนแถบประโยคถูกเขียนแถบประโยคถูกตอบได้ว่าเป็นสมการหรือเปล่าให้อีกหนึ่งนะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือตอบได้ว่าค่าความเป็นจริงของประโยคนั้นน่ะ เป็นจริงเป็นเท็จหรือขึ้นอยู่กับ ค่าของตัวแปรโอเคเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเอาขอให้ใหม่ขอให้เป็นกี่คะแนนดี สามคะแนนนะคะอ้าวมาดูข้อแรกเลย x บวกสามเท่ากับแปดประโยคนี้เป็นสมการหรือเปล่าคะ อ่าเป็นสมการไปเช็คในท่อในช่องที่เป็น สมการอ่าได้อีกหนึ่งอ้าวต่อไปไปดูซิว่าค่าความเป็นจริงของสมการนี้ ขึ้นอยู่กับค่าของตัวแปรเพราะเราไม่รู้ว่าค่า x แทนจำนวนอะไรใช่ไหมคะเราก็เลยไม่รู้โอเคอ้าวผ่านอ้าวต่อไปข้อที่สองข้อที่สอง ข้อละเท่าไหร่คะลูก ข้อละสามคะแนน อ้าวรวมคะแนนให้เพื่อนเลย เสร็จแล้วส่งคืนกลุ่มเพื่อน เรามีสิบข้อใช่ไหมคะข้อละสามสิบข้อก็เป็น แสดงว่ากลุ่มที่เขาชนะที่หนึ่งเขา ถูกหมดเลยเออ ทบทวนชวนคิด กิจกรรมที่หนึ่งยากไหม ไม่ยากแต่คะแนนทำไมกันแล้ว ต่างกันแล้วคะแนนต่างกันตรงไหนคะลูก ใช่คะแนนพิเศษต่างกันคะแนนพิเศษนะคะทีนี้อ่าเดี๋ยวมีกิจกรรมที่สองนะคะกิจกรรมที่สองนะแล้วก็มีคะแนนพิเศษอีก เพราะฉะนั้น ต้องทำไมแล้วกลุ่มที่ได้คะแนนพิเศษน้อยต้องทำไมคะ ต้องสู้ๆนะอ่ะ กิจกรรมที่สองเป็นการเขียนเป็นการทบทวนในเรื่องของเขียนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะแต่มัน จะยากนิดนึงนะคุณครูใช้กรผมีเข้ามาช่วยนะคะให้นักเรียนอ่านกรผมีแล้วก็เอามาเขียนเป็นประโยคอะไรคะลูก อ่าประโยคสัญลักษณ์อ่าพร้อมยังคะ อ้าวในซองขาวในซองขาวนะคะ อ้าวเปิดซองเปิดพร้อมๆกัน ในซองอ่ะให้นับก่อนให้นับก่อนว่ามีสิบ ข้อหรือเปล่าคะลูก คุณครูให้เวลา ห้านาทีอ้าวเป๊ะเลยนะคะ อ้าวลงมือเลยค่ะลูก ค่อยๆอ่านค่อยๆคิดนะ ไม่ต้องตั้งชื่อกลุ่มใหม่นะคะเอากลุ่มเดิมนะคะ สองนาทีผ่านไปแล้ว หนึ่งนาทีสุดท้าย สามสิบห้าวิสุดท้าย สามสองหนึ่งอ้าววางปากกาเลยได้แค่ไหนแค่นั้นเลยลูก เดี๋ยวคุณครูขอกรอกคะแนนพิเศษก่อนนะคะ ดินสอพอง ที่หนึ่งใช่ไหมคะลูกได้เก้ามาเฉลยประโยคสัญลักษณ์ในกิจกรรมที่สองนะ ข้อที่หนึ่งพระมีข้อที่หนึ่งซื้อขนมมาแปดอันสิบหกบาทคนฉลาดบอกฉันทีอันเท่าไหร่อ้าวเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าไงคะลูก แปดคูณ x เท่ากับสิบหกหรือ x คูณแปดเท่ากับสิบหกก็ได้สัญลักษณ์ของการคูณมีอะไรได้บ้างลูกสัญลักษณ์การคูณดอกจันได้ไหม จุดได้ไหม ได้แล้วเขียนชนกันได้ไหมคะ แปด เอ็กซ์ อย่างนี้ได้ไหม ได้ได้อ้าวต่อไปพระมีข้อสองข้อสองว่าไงคะลูก อ่าพร้อมบอกคะแนนคุณครูยัง พิชิตพหมี คะแนนเต็มเท่าไหร่ลูก มาริลา โอ้ อ้าวยี่สิบแสดงว่าเพื่อนทำ ถูกหมดทุกข้อไหมลูกถูกหมดทุกข้อเลย ทีนี้มาลุ้นคะแนนกัน อ้าวดูซิกลุ่มไหนได้คะแนนมากที่สุด กลุ่มไหนคะลูก มาริลาไปเฉือนด้วยกิจกรรมที่ ที่สองอ้าวปรบมือให้มาริลาหน่อย รองชนะเลิศอันดับสุดท้าย อ้าวได้อันดับที่เท่าไหร่คะ อ้าวห้าเชิญกลุ่มมอคโคน่าค่ะ อ้าวปรบมือต้อนรับให้เขาหน่อย จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นักเรียนบอกคุณครูได้หรือยังว่าประโยคสมการหมายถึง
ประโยคที่เชื่อมกับเครื่องหมายเท่ากับ
ประโยคที่เชื่อมด้วยเครื่องหมาย เท่ากับโอเคนะแล้วนักเรียนแยกแยะได้ยังว่าประโยคนี้เป็นสมการประโยคนี้ไม่เป็นสมการใครยังแยกแยะไม่ได้ ได้ยังคะ แยกง่ายมากเลยดูแค่อะไรก่อน ดูแค่เครื่องหมายเท่ากับถ้าเราไปเจอประโยคไหนที่มีเครื่องหมาย เท่ากับ แสดงว่าเป็นเป็นสมการเลยอ้าวทีนี้จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นักเรียนรู้สึกยังไงที่จะต้องทำโจทย์ให้ถูกต้องแล้วก็ต้องแข่งขันกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยอ้าว
เครียดครับ
เครียด
กังวลค่ะ
กังวลอ่ะ
กดดันนิดหน่อยครับ
กดดันอีกต่างหาก
กดดันครับ
กดดันเหมือนเพื่อนเลยเหมือนเพื่อนออฟเลย กังวล เสียใจ อ่ะหมู กดดันอ่ะหมูกดดันอ่ะ พลอย เสียใจ
รู้สึกกังวลแล้วก็เครียดค่ะกลัวทำไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันมันมันมีเวลาจำกัดค่ะ
อ๋อรู้สึกกังวลและเครียดทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนมีความรู้สึกเครียดและกังวลในเรื่องอะไรบ้างลูก อ่ะยกมือเลยลูกยกมือ
ค่ะกลัวจะตอบไม่ตรง
ค่ะแล้วแล้วมีวิธีการผ่อนคลายยังไงคะตอนนั้น
ใจเย็นๆค่ะ แล้วก็ค่อยตอบ
อ๋อทำทำใจเย็นๆนั่งสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยตอบใช่ไหมคะหายใจลึกๆอย่างนี้ป่ะคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อ๋อหนูตอบได้แล้วค่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะโอเค ทีนี้ถ้านักเรียนเจอเพื่อนเครียดจะแนะนำเพื่อนเวลาเพื่อนเครียดยังไงบ้าง
ชวนเพื่อนคุยเรื่องตลกค่ะ
ชวนเพื่อนคุยเรื่องตลก
พาเพื่อนไปเล่นกีฬาค่ะ
พาเพื่อนไปเล่นกีฬาไหนยกตัวอย่างกีฬาสิลูกดูซิว่าจะเหมาะสมกับตัวเองไหม
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลโอ้โหแขนตีวอลเลย์บอล
พาเพื่อนไปช้อปปิ้งค่ะ
พาเพื่อนไปช้อปปิ้งอ่ะชก
พาเพื่อนไปดูการ์ตูน
พาเพื่อนไปดูการ์ตูน
พาเพื่อนฟังเพลงค่ะ
พาเพื่อนฟังเพลง